เรา ไม่โกหก
ไม่โกหก
เราขอคืน
ไม่ให้
ทำไมไม่ให้
เพราะว่ากระหม่อมฉันจะแต่งงานกับเธอ
ไม่เราจะแต่งงานกับดำดง
ไม่ให้
เพราะว่าเราเปลี่ยนใจแล้ว
ถ้าเกิดพระองค์จะแต่งกระหม่อมฉันไม่ไปงานนะ
ไอ้ พูดอยู่เรื่องเลย ขอคืน หึ หึ จะให้ไม่ให้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ให้
หึ
เป็นเรื่องแล้วเฮ้ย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 
หึ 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 เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วนะ
เมื่อยก็เมื่อย
จะเมื่อยแล้วนะจะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย
อะไรวะ แค่ผู้หญิงคนเดียวไล่มึงออก
อือฮึ
เป็นพี่เป็นน้องกันได้แท้ มึงออกเลย กูออกด้วย
มึงไปอยู่กูนะ
อ่ะไปอยู่ตั้งคณะด้วยกันเลย
คณะชื่อว่าอะไรดี
บ้าจัดลูกวัดจัง
ต้องบาจับด้วย
เอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนจำไม่ได้
ลาออกเว้ย
อ๋อ หัวหน้า
ว่าไง
ผมมาสมัครใหม่
อืม แล้วบ้าจัดลูกวัดจันทร์ล่ะ
โอ้โหบ้าจัดลูกวัดจัดไปไม่รอดสิ
ถ้าไปไม่รอดไปอยู่คณะกูดีไป
โอ้งั้นขอลาออกก่อนมึงตั้งคณะเลย
มึงฟังกูสิ
กลัวไปไม่รอดนะดิ
นี่กูจะมาปรึกษาน้องชายเนี่ย
น้องชาย
เออ
ว่าไง
ว่าจะออกไปตั้งคณะแล้วคนเรามันต้องโตเติบโตขึ้นใช่ไหมล่ะทำมาหากินต่างไป
อืม ดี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 
ลิเกสอนรามก็ตั้งใจว่าจะออกไปตั้งคณะเอง
ชื่อคณะว่าอะไรอ่ะ
อาทิตย์สองแสง
โอ้อาทิตย์สองแสนรับแพงไหมเนี่ยถ้ามาเล่นวัดจันทร์เนี่ยรับเท่าไหร่
วัดจันทร์นี่ถ้าเกิดว่าสอนรามมาก็ประมาณแสนกลางๆถ้าเกิดอาทิตย์สองแสงมาเนี่ย พันเก้า
โอ้น่าสนใจ
น่าสนใจไหม
ลิเกเยอะไหม
ลิเกตอนนี้ยังมันยังมีไม่ค่อยกี่ตัวเพราะว่าเป็นคณะน้องใหม่
อืม
แต่ว่าก็ช่วยโปรโมทด้วยว่าเออเผื่อใครจะหาลิเกอยุธยาผมยินดีรับใช้ครับ
แล้วมีใครบ้างอะลิเก
ลิเกอุตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สี่คน
ลิเกสี่คน
ใช่แต่ว่าจะขอลิเกเพิ่มมาเล่นหน่อยได้ไหมเอาคณะนี้ไปเล่น
ได้ เอาใครไปบ้างอ่ะ
เอาไปไม่กี่ตัวหรอก
บอกมาเลยใครบ้างครับ
เอาแบงค์ปอยเอสเต๋าบิ๊กเอ็มพวกนี้พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงขอขนาดนี้มึงก็ยกคณะเข้าไปเลย
ก็เอาแค่นี้พอ
ไปแค่นี้เหรอ
เออเอาแค่นี้พอแล้ว
ขอบคุณครับ
น้องปล่อยน้องปล่อย ปล่อยจ๋า
จ้า
สอนรามหลอกกับพี่ตัวไหนเนี่ย ปล่อยไม่รับพี่เลยเลย ปล่อยพี่ถามปล่อยจริงนะปล่อยอยากมีบ้านไหม
อยากจ้ะ
อยากมีรถไหมล่ะ
อยากสิจ้า
อยากรวยไหม
อยากจ้ะ
เก็บตังค์เสร็จ
พูดมาก ไปเลย
ไปแล้วนะ
มันเขี้ยว
โอ้หนักคอ โอ้ถ้าให้กินขนาดนี้คืนนี้ไม่ต้องนอนแล้วมั้งกูจะดีทั้งคืน
ก็ไม่ต้องกินสิจะได้กลับไปนอน
ไม่นอนคืนนี้นัดกับเมียไว้